โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะฮะผมก็ในวันนี้นะครับผมเรานะฮะก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Cookie Battle นะฮะ กลับมาแล้วนะผมช่องผมนะยังไม่ได้เลิกทำคลิปนะฮะ ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ได้ทำคลิปโคตรนานอีกเช่นเคยโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาเล่นกันเลยนี่ทุกคน ลืมไปนะฮะ เรานะครับผมได้ได้มีนี่นะฮะ ตัวละครตัวใหม่นะฮะชื่อว่าออยนะฮะเป็นตัวละครแบบฟรีนะฮะเฮ้อฟรีเสยเลยอะ โอเค เราก็ไปเล่นกันเลยครับในโหมดจัดอันดับนะฮะสำหรับใครนะที่ที่เยอะคิดถึงเกมเออ Roblox Roblox นะฮะ เกม Roblox นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะฮะ ในคลิปต่อไปนะ ซุปมะเขือเทศ โอเคเพื่อน ต้มไปต้มไปต้มไป โอเค ต่อเลย เฮ้ย เอาเมนูปลาเนี่ย โอเค เอ่อซุป เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคเพื่อนมึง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 ต้มไปสิ เออ เออแป๊บหนึ่ง โอเค เมนูปลา โอเคเพื่อนแป๊บหนึ่ง โอเคโอเคโอเค เพื่อนเอาจานไปล้างตัวเลย โอเค เอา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  เอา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  โอเคเอาไป นี่นะ สวย เออ เออเอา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 เพื่อนเอาเอาเอาสูยอดเลยเนี่ย เอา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 โอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อนเอาจานไปล้างตัวเลย ไปตอนชาม เออเออเออ งงงงงง เอากูงงจัดเลยเนี่ยเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยถือจานอยู่นี่ว่ะ เอาทำไงต่อเนี่ยโอเค โอเคเพื่อน เฮ้ย โอ้โอ้เพื่อนโอ้โห เอาเพื่อนมึง มึงมึงหันไปสิเอ้า ไอ้เฮ้ย โอเค โอเค เอาเนี่ย เอา เอาไป เออ หัวใช้เท้า โอ้ยเชี่ย โอเค โอเคเพื่อน มึง มึง มึงช่วยทำอะไรหน่อยสิ โอเค เออ โอ้แพ้แล้วอ่ะ เอาแพ้แล้วอ่ะ ไม่จริง โอ้โห แม่ง โอ้ยเกือบแล้ว เหี้ย โอเค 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 โอเคนะฮะ เกมนี้ Cookie Battle ไม่ใช่เกมที่เราจะเล่นอะไรหัวร้อนนะฮะ มันก็แค่เป็นเกมทำ ทำ ทำกับข้าวทำอาหารนะ เออ ใช่ไหมเฮ้ยปวดหัวจัดเลยวะโอเค โอเค โอเค นะครับ กูแพ้อีกแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นเริ่มใหม่กัน กูขอตาง่ายๆ โอเคตาง่ายๆจัดเลยชอบ โอซากินฝั่งเขาแม่ง แม่งโหดกันจังเลยเนี่ย โอเค go Ready Cook ไม่ใช่ Ready Go ด้วย โอเคเพื่อน สวยจัดเลยว่ะ นี่แน่ เอาเอ้ย เอา เอาเสิร์ฟด่วนเลย เฮ้ย เสิร์ฟ กินให้อร่อย เออ นี่แน่ โอเคเพื่อน เออ เออ จาน เอ้ย จาน โอเค เสิร์ฟกัน เสิร์ฟกัน เอา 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 what the fuck โอ้ เอาจาน โอเค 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 เอาใหม่ เอาหา เสร็จแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย ไม่ ไม่ได้เล่นนาน what the fuck เอาตวน เอา เอา เอาหันสิ เฮ้ย โอเค โอเคเพื่อน อย่ามือ ขอร้องละ so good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  นะ so good เออ มาใช้เท้า แป๊บหนึ่ง เอาไปใส่ เอาไปซุป เฮ้ยเฮ้ยใส่สิเอาเอาโอเค โอเค โอเคเพื่อนเร็วหน่อย เออเฮ้ยจานจานจานอยู่ไหนวะเฮ้ย จานอยู่ไหนวะ โอเค เอาเพื่อนแป๊บนึงเออ เอาหม้อมาเอาเอาหม้อมาเออ เอาเข้า สับสับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ หม้อมันกูทิ้งขยะแม่งเลยเนี่ย โอเค เฮ้ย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 หม้อหม้อหม้อ เฮ้ยได้ปะวะ โอเคชนะปะวะเฮ้ยเฮ้ยชนะดิโอเค เด้อ โอเค เชี่ยโคตรตื่นเต้นเลย ราคาปกติชนะแล้วครับ โอเค เชฟมือทอง มันก็ยังเป็นเชฟมือทองฮะ โอเค เชี่ยหนุกจัดเลย ตาสุดท้ายกูขอเจอแมปดีๆ แมปเชี่ยเลยวะ เคยเล่นเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ว่ะทุกทุกคนฮะ เคยเล่นเปล่าวะไอ้ด่านเนี่ย หมูเชี่ยว่าไม่เคยเล่นไอสัตว์ยาก เออสับสับ สับแบบว่าเฉือนฉับ โอเคปิ๊กปลอย เอ้ยเอากดสิวะ มันมันคือแค่อะไรเนี่ยไอ้หลอดไอ้หลอดน่ะ โอเคเพื่อน โอเคเพื่อนจานจานจาน จานตวนเลย ล้างจานโอเค ล้างจานล้างจานสิเว้ยล้างโอเค โอเค หัวไชเท้า โอเค โอเคเพื่อน อร่อยห่อเลย โอเคโอเคอีกกดกดโอเค โอเคนะสวยคนดูครับสวยเลย โหทุกคนชิวจับเลยอะ เชฟมือทอง เรียกฉันว่าเชฟมือเพชรก็ได้ รอเลยเนี่ยรอเลยเนี่ย รอเลย โอเค สวยเลยเพื่อนสวยเลย นี่แน่ หัว หัวใจไปหนึ่งดอก โอกาตูกจัดเลยว่าเกมผมอะ ไม่เจ๊ง เอาหม้อนี้ไปก่อน โอเคปะ เอาเวลาจะหมดแล้ว ใครชนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมชนะดิ สวย Victory Call me the winner man We are the winner man We are the champion big boy โอเคนะฮะ สวยจัดเลย โอเคนะครับผม ได้ชนะไปอีกหนึ่งตานะฮะ วันนี้เราแพ้ไปหนึ่งตา ก็ ก็วันนี้เราก็ชนะ ไปสองตามั้ง เออ สามตาปะวะ เฮ้ย สองตาดิ เออ หรือสามอะ เฮ้ย จำไม่ได้เนี่ย โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ โอเค ลืมพูด นะฮะ ก็ช่วงนี้ผมจะลงคลิปช้ามากเลยนี่นะฮะ ก็ต้องขอโทษกันด้วยเลยนะ สาเหตุที่ผม ลงคลิปช้า อย่างแรกเลยนะคือ เอ่อ ผม ขอโทษนะครับ ผมขี้เกียจนะครับ เออ โอเคนะฮะ เวลาที่โคตรเหี้ยเลยนะฮะ โอเคนะผมสำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ ไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ จุ๊ก